โอเค สวัสดีครับทุกคนสวัสดีผมจะมาอธิบาย Command Summon แบบว่าพื้นฐานเลยนะผม โอเค อย่างโอเคครับ เมื่อกี้ผม <laughs> เผลอกดออกเกมนะ เดี๋ยวเอาใหม่เกมเราจะเริ่มจาก give เอา อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไรเนาะ แป๊บนึงนะครับ give อย่างนี้ผม give @p หรือ ss หรือ @s ก็ได้นะผม ตัว s อะนะครับ @p command underscore block นะครับผม แล้วก็ กดไปได้เลย เราจะเริ่ม จาก command block ที่แบบว่า เอาไว้แบบ สั่งสายฟ้าอะไรแบบนี้แบบ ไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะลองใช้ summon ถ้าทุกคนจะแบบ summon มันเฉยๆอะทุกคนพิมพ์ในช่องแชทก็ได้นะ แต่ว่าแบบอยากให้แบบว่ากดปุ่มแล้วมันอะไรต้องใช้ command block ครับผมแบบกดปุ่มปุ๊บให้มัน summon ซอมบี้อย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ command block นะครับผม แต่ว่าถ้าจะ summon แบบ summon เลยก็อย่างนี้ได้นะครับผมอย่างเช่น lightning bolt ning underscore bolt อย่างนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือพิกัด ถ้า เราสามารถใส่พิกัดได้เลยนะครับผม หรือถ้าอยากให้มันอยู่ตรงตัวเรา หรืออยู่ตรงข้างหน้าเรา เราก็ใส่เป็นตัวหนอนแทนนะครับ แบบอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือข้างหน้า อันนี้ไม่ อันนี้คือตรงตัวเราเลยนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ ไหนวะ ฟ้าผ่าลงมาผมเลย นะครับผม หรือเราจะเขียนในนี้ก็ได้นะครับผม lightning เฮ้ย ning bolt นะครับผม เสร็จปุ๊บ เราก็จะ ใส่ @p อ่ะ อันนี้คือ summon สายฟ้ามาให้คนที่ใกล้ที่สุดคือ @p นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอาปุ่มมา ครับ เอา อ๋อ @p ไม่ได้ ก็จะเป็น ถ้า ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราจะเป็น @p ใช่ไหม ถ้าเราจะใช้เป็น @p อ่ะ เราจะต้องใช้เป็นคำสั่ง execute ทุกคน ซึ่งคำสั่ง execute เนี่ยมันยาว ผมต้องอธิบายเยอะ อาจจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้มาอธิบายเรื่อง summon นะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม มันก็เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่า คุณต้องการให้แบบว่าจะทำเซิร์ฟเงี้ยแล้วแบบ ถ้าสมมติว่าซอมบี้ในพื้นที่ไม่มีแล้วให้สั่งซอมบี้เพิ่มมาอีก10ตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะสอนทำในคลิปหน้าๆนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเลย นะครับ Summon Lightning Bolt หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น เดี๋ยว อย่างเช่น cow slash slash นะครับผม เสร็จปุ๊บกด โม อย่างนี้ก็ได้ นะครับผม ซึ่งมันเป็นคำสั่งที่แบบว่าโคตรพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะอะไรเดีย cat ที่พิกัด 0 -60 0 อย่างนี้ก็ได้นะครับ 0 -60 0 เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาลองดู นี่ 0 -60 0 คือพิกัดนี้นะผมแมวก็จะเกิด นี่นะผม ซึ่งเดี๋ยวถ้าต้องการคำสั่งที่มันแบบลึกกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้ผมเดี๋ยวผมสอนทำนะผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ โอเคครับนี่คือวิธีการโหลดลิงก์ใหม่นะครับผม อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะไปอยู่ในท้ายคลิปของทุกคลิปนะ ถ้าผมใช้ลิงก์ work ing นะผมโอเควิธีการโหลดนะผมโดยการทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปมาแล้วแล้วก็กดอันนี้ต่อ go to Discord เสร็จปุ๊บมันจะเป็น subscribe and ring bell นะผมกดเข้ามา แล้วทุกคนก็กด subscribe กดอะไรของผมให้เรียบร้อยนะผมแล้วก็กลับหน้านี้มานะผมปุ๊บนะอย่างเงี้ยกลับหน้านี้มา แล้วก็รอมันเห็นปะ wait for step <coughs> ถ้าสมมติว่าทุกคนอะถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ได้กดจริงๆอะมันก็ไม่ผ่านนะครับ ต้องรอไปสักพักหนึ่ง ไม่งั้นทุกคนก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งนะผมแนะนำให้กดติดตามนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนกด subscribe ผมเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็กลับมาหน้าเดิมแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะเด้งมาหน้า MediaFire แบบนี้นะครับ ทุกคนก็กดโหลดนะครับผม กดโหลดปุ๊บ เนี่ยกดบันทึก ผมกดบันทึกไปแล้วบันทึก แล้วเราก็กดเปิดในนะครับผม เปิดในเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ Minecraft กดปุ๊บมันก็จะเข้าให้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมตอนนี้บ๊ายบายจริงละบ๊ายบาย